พามาเบิ่งเรื่องของการประชุม รับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่1นะคะ ในส่วนของงานจ้างออกแบบรายละเอียดอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ของท่าอากาศยานมุกดาหารค่ะ นายวรญาณบุญนราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะเป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนครั้งที่1นะคะเป็นการประชุมปฐมนิเทศโครงการค่ะเรื่องของงานจ้างออกแบบรายละเอียดอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่และเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการในรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการก่อสร้างท่าอากาศยานมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร1แห่งนะคะโดยกรมท่าอากาศยานนะคะเพิ่นได้จ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษานะคะกับประกอบไปด้วยบริษัท DX Studio จำกัดและบริษัททาร่าคอนเซนทันจำกัดนะคะเป็นผู้ให้บริการด้านงานจ้างออกแบบค่ะเพื่อการมีส่วนร่วมขององค์กรและประชาชนในพื้นที่โครงการ อันจะเอื้อประโยชน์สูงสุดในการดำเนินงานและเป็นการเผยแพร่ข้อมูลรายละเอียดโครงการนะคะโดยเฉพาะความเป็นมาของโครงการวัตถุประสงค์ของการศึกษาขอบเขตการศึกษารูปแบบและการประเมินทางเลือกของโครงการตลอดจนรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการดำเนินโครงการสำหรับท่าอากาศยานมุกดาหารนะคะกรมท่าอากาศยานได้ขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 เพื่อดำเนินการแผนพัฒนาโครงการสร้างพื้นฐานนะคะงบลงทุน งานจ้างออกแบบรายละเอียดอาคารที่พักโดยสารหลังใหม่แลกเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการในรายงานประเมินผลการกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการก่อสร้างท่าอากาศยานมุกดาหารโดยให้ออกแบบอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ตลอดจนองค์ประกอบโดยรอบนะคะเพื่อให้สามารถรองรับผู้โดยสารในอนาคตตามแผนพัฒนาของกรมท่าอากาศยานทั้งนี้นะคะการดำเนินโครงการ การเข้าข่ายที่จะต้องทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องกำหนดโครงการกิจการหรือการดำเนินการซึ่งต้องได้ทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการจัดทำรายงานประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมฉบับที่2ปี 2562 เสนอต่อสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะพิจารณาต่อไปโดยในการประชุมในเทื่อนี้นะคะก็มีรูปแบบ3ทางเลือกนะคะก็คือทางเลือกแนวคิดแบบร่างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่และองค์ประกอบอื่นๆให้ผู้ร่วมได้แสดงความคิดเห็นอย่างเป็นเอกภาพค่ะ